นมแพะมาจูผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรในชุมชน
และวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกระบวนการผลิตนมแพะมาจูกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ฟาร์มของอาแบการินนะคะ ซึ่งฟาร์มที่นี่ถือว่าเป็นฟาร์มเกษตรกรที่ครบวงจรเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับแบการินแล้วค่ะฝั่งนี้ แบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมก็ทำธุรกิจทำแพะก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เรามีแพะเนื้อแกะเนื้อ และก็เราหันมาทำแพะนม คุณค่าทางอาหารสูง
เราจะให้อาแบพาไปดูนะคะว่าวิธีการเลี้ยงแพะของฟาร์มอาแบเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
ข้างบนเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ได้ครับ เชิญนะครับ เราจะเรียกชื่อก็จะมาเลยครับ
โอ้ มีชื่อด้วยเหรอคะ
มีชื่อครับ เวลาที่นมมันจะคอยเป็นคิวก็จะรู้ว่าใครใครก่อนใครหลังเขาจะรู้เวลาด้วย
อ๋อ
เวลาไหนที่รีดน้ม
โอ
เวลาไหนไม่รีดนม
แสดงว่าก็เลี้ยงแพะเป็นระบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะให้แค่สองมื้อต่อวันแค่นั้นเองนะ เพราะว่าแพะนมนี้ต้องบังคับกันกินนิดนึง แต่ก่อนผมจะเลี้ยงแบบอ้วนปึ๊กเลย
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีลูก เพราะว่าไขมันจะไปแทรกตรงช่องคลอดก่อนเราจะไม่มีลูก พอไม่มีลูกปั๊บมันจะไม่มีนม เกษตรกรแต่ก่อนไม่มีที่ไป พอดีจังหวะที่มาจูมา support เรื่องนมอะไรพวกนี้เราก็ดีใจตรงนั้นไงแล้วก็มาเพิ่มทำใหม่เขาเรียกว่าดูแลดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ จะให้นมสะอาด จะให้ดูไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรพวกนี้ ถ้าอาหารเราไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ นมก็ไม่ค่อยดีครับ
อันนี้ต้องต้องรีดเป็นเวลาด้วยไหมว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่ต้องมีเวลา แพะจะรู้เวลาเขา แล้วก็น้ำนม เขาจะรู้เวลาของเขา
อืมอันนี้รีดนมใช่ไหม
อ่านี่แบบแบบธรรมดาไง อันนี้แบบธรรมดา นี่
รีดใส่รีดใส่แก้ว
อ๋อใส่แก้วเอาลองไหม
ได้
เราจะบิดลงมานี่
Yang
อืม
อืม
นี่ก็นี่ก็ได้
อืมโอ้ย เอ้ยเขาไม่เจ็บเหรอคะอย่างนี้
ก็ล็อกมันไม่เจ็บก็ล็อกหมดล็อกล็อกล็อกให้แน่นเลยอ่าอย่าให้นมขึ้นไป
อย่างนี้ อ๋อ
อืม
อุ้ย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 
อืม ล็อกข้างบนเลย
เอ้ย โอ้ อันนี้คือนมเขาทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะฝั่งเนี้ย
ใช่ครับ
นี่นมที่เรารีดมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้รีดได้แค่แบบ สองสาม ทีเอง ให้ปริมาณนมเยอะอยู่นะ โอเค
ลองชิมดู
จริงเหรอ
ลองชิมดู
ชิมหน่อย
ลองชิมเลยชิมแค่นิดเดียวเองลอง
ชิมเลย หน้ากล้องไง
จริงเหรอ
ชิมนิดเดียวเออลองชิมดู
เดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้หน่อยก็ได้แสงมันไม่เยอะ
พี่ยะชิมได้เลยใช่ไหม
ชิมได้
<laughs>
แต่
ของเขา
อ่าชิมได้ไม่ชิมได้เลยครับ
แต่ นี่เหรอ
เอาเลยเลยอืมลองชิมดู
อันนี้คือนมที่เรารีดมาเมื่อกี้นะคะ
ลองดูเคยกินไหมไม่เคยกิน
ไม่เคยกินค่ะไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินนมแพะอะ
ลองชิมดู ที่ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าไม่มีกลิ่นลองชิมดูเป็นไง
ยังไงเนี่ยเป็นไง
เฮ้ย อิ่มแล้ว อืม ไม่รู้สึกมีกลิ่นเลย
ไม่มี
ตอนตอนดมอ่ะเรายังได้กลิ่นอยู่นะแต่พอกินเข้าไปอ่ะ
ลองดู ลองกินดู
ไม่ ไม่มีกลิ่นเลย อืม
ถ้าเขาหลอกว่าไม่ใช่นมแพะ
ลอง ให้ตากล้องลอง
เชื่อ
เดี๋ยวนะแปลว่าอันนี้สงสัยแปลว่าอันที่เราบีบณวินาทีนี้
ครับ
กับที่ถึงมือผู้บริโภคเนี่ยรสชาติเดียวกันกลิ่นเดียวกันความรู้สึกเดียวกันไหมฮะ
ใช่ครับแต่แต่เขาไปเพิ่มพัชไรอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองครับ
อ่าอ่า
อืม
แต่อันนี้เราสดเลยว่านี่ที่เราสดว่านี่สดรสชาติอย่างนี้
ใช่ อ
จะมีกลิ่นไหมื
ม
ปกติอ่ะจะมีถ้าถ้าที่มีกลิ่นก็จะมีกลิ่นเลย
อืม ใช่ค่ะ
อืม
อืม เนาะ ไม่เหมือนนมวัวเนาะ นมวัวจะได้กลิ่นชัดมาก แต่นี่คือ
อันนี้จะไม่มีเลยรสชาติหวานเข้มข้นมันจะมี
อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลย อืมอืม รู้สึก
นั่นแหละ
อ๋อ
วันมัน
มีหลายชั้นเลยเหมือนว่า
รสชาติมันโดด
หวานมัน
ใช่
อุ้ย ร้อน
มันจะมีอะไรครับ
อืม ลองชิมดู พี่ดาวลองชิม จริงๆ อร่อย
อร่อยบางคนก็กินไม่ได้พอมากินปั๊บอ๋อสั่งซื้อเลย
ไม่ได้กลิ่น
เหมือนเหมือนเหมือนซื้อในเซเว่นแล้วกินอะรสชาติเดียวกันเลย
เนื้อเออ นั่นแหละ
ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นต้นน้ำของการผลิตนม
นั่นแหละ
ใช่ไหมคะ อ่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูที่โรงงานนะคะ นมแพะมาจูนะคะ ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยรับนมแพะจากที่นี่ไปแล้ว เขามีการแปรรูปยังไง เดี๋ยวจะพาไปที่โรงงานกันค่ะ ไป
ในส่วนของการเข้าโรงงานของเรานะคะ ก็จะมีมาตรการเรื่องของการ safe นิดนึง safe เรื่องของความสะอาดเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมหรือว่าที่เป็นปัจจัยอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
Product เราเราจะให้มีการแต่งกายให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันนิดนึง
พนักงานก็อย่างนี้ทุกคนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปในไลน์ผลิตกันเลยค่ะ
ค่ะจากที่ไปดูที่ฟาร์มนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นขั้นตอนการรีดน้ำนมดิบ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนแรกค่ะในก่อนเข้าสู่กระบวนการ แล้วก็จะมีการรับน้ำนมดิบ
ค่ะ
มา แล้วก็จะมีการตรวจสอบเบื้องต้น ก็จะมีเรื่องของความสะอาดของนมค่ะ
อืม
มีการชั่งน้ำหนักในบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็มีการจัดเก็บลงลงตู้ค่ะ โดย
อืม
นมดิบนะคะ
โอ
ก็คือเราจะผูกกันเป็นแบบนี้ค่ะ
้
ที่ต้องผูกเป็นถุงกลมเนื่องจากเพื่อเวลาละลายค่ะ มันจะกันในส่วนของการแตกค่ะ ถ้าเราผูกใส่เต็มโดยที่ไม่ทำไม่ไม่กลับด้านตรงนี้ตรงมุมนี้ค่ะ มันจะไปทิ่มตัวอื่นทำให้นมดิบแตก
ค่ะ อืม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 
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะ
อืม
หลังจากแช่หลังจากชั่งอะไรเสร็จแล้วก็จะเอามาแช่ตรงนี้
นี่จะเป็น ประตู
ใช่ค่ะเก็บเพื่อรอเข้าสู่กระบวนการถัดไปค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วก็
ตรงนี้ก็จะเป็นการละลายนมดิบค่ะ
ฝั่ง
ในส่วนนี้นะคะหลังหลังจากที่ละลายแล้วค่ะ จะมีการตรวจคุณภาพอีกครั้งหนึ่งก็คือตรวจ
ค่ะ
ซี เอ็ม ที ซี เอ็ม ที นี้ก็เป็นการตรวจเต้านมอักเสบในในตัวแพะเป็นการ recheck อีกครั้งหนึ่งก็คือก่อนที่จะรีดค่ะเกษตรกรจะมีการตรวจก่อนหนึ่งครั้ง
ทานจาก อืมค่ะ
ถ้าสมมติว่าไม่ผ่าน ซี เอ็ม ที ก็จะไม่รีดแพะตัวนั้นเนื่องจากทำให้นมค่ะมีการปนเปื้อนของเชื้อมาด้วย เพราะว่าแพะที่เป็นเต้านมอักเสบค่ะก็คือแพะป่วย
อืม
ซึ่งพวกเชื้อค่ะมันจะเข้าไปสู่นมดิบด้วยแต่ทางโรงงานเองก็คือไม่ได้ละเลยส่วนนี้เราก็จะมีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือจะมีมีการหลังหลังจากที่เราละลายนมดิบเสร็จแล้ว เราก็จะมีการเข้าตรวจ ซี เอ็ม ที ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของกระบวนการกรองที่กันพวกขนแพะแบบนี้ค่ะ ที่ตรวจเข้าไปแล้วเราจะมีการวิเคราะห์คุณภาพเข้าห้องแลบพอพอได้นมดิบที่ผ่านเกณฑ์แล้วเราก็จะส่งให้กับทางโรงงานค่ะ
อืม อืมค่ะ ขั้นตอนนี้คือทำอะไรคะพี่พิยะ
เอ่อตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่ในส่วนของห้องพาสเจอไรส์นะคะจากที่เราได้รับนมดิบในส่วนของที่ผ่านแลบมาแล้วผ่านคุณภาพมาแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปค่ะนั่นก็ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้องมีการมีบ่อจุ่มคลอรีนนะคะสำหรับพนักงานใช่ค่ะก็คือจะเป็นการฆ่าเชื้อหรือการทำให้สิ่งแปลกปลอมที่ติดอยู่ที่รองเท้าบูทนี่ค่ะก็คือจะหลุดติดอยู่ที่ตัวอ่างนะคะก่อนเข้าไปเป็นการฆ่าเชื้อ
ค่ะ บ่อจุ่ม อืม ค่ะ
safety ระดับหนึ่งค่ะ
อืมก่อนเข้าไปเราก็ต้องฆ่าเชื้อก่อน
โดยปกติอัตราการผลิตในการเราผลิตนมพาสเจอไรส์ที่เราเราเราทำอยู่ตอนนี้นะคะเราก็จะผลิตที่หนึ่งร้อยกิโลต่อต่อต่อรอบในการผลิตนะคะก็จะมีเป็นการระบบเหมือนเรายังเป็นในสเกลเล็กอยู่นะคะก็จะเป็นการพาสเจอไรส์ที่แบบถังก็คือข้างบนเราก็จะมีการเติมนมดิบอยู่ก็คือพนักงานโดยขั้นตอนคือพนักงานจะเติมนมดิบเข้าไปหนึ่งร้อยกิโลกรัมแล้วจะปล่อยเข้าสู่ถังที่สองอันนี้ค่ะจะเป็นหม้อพาสเจอไรส์โดยการใช้ระบบแบบสองชั้นก็คือข้างนอกจะเป็นการไหลเวียนของน้ำแล้วก็นมจะอยู่ภายในท่อ
อืมค่ะ อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ซึ่งระบบนี้ค่ะคือเราจะเห็นได้ว่าไอตัวนมของเราจะไม่สัมผัสกับอากาศเลย
อืม
ตรงที่ว่านมที่อยู่ในถังปล่อยลงมาจะเป็นท่อขดอันนี้ก็คือปล่อยลงมาถังถังที่สองถังที่สามก็คือท่อขดหมดเลยจนมาถึงการปล่อยออกมาเพื่อบรรจุ
อืมค่ะ
ด้วยกับว่าตอนนี้เราก็ยังใช้เครื่องเล็กอยู่ เพราะว่าเราเรายังไม่ได้มีกำลังผลิตเยอะ ปัจจุบันก็คือเรากำลังอยู่ในช่วงของการวางแผนที่จะลงทุนเครื่องเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ากับอัตราการผลิตเหมือนตอนนี้ก็คือการตลาดเขาก็มานั่งรอผลิตภัณฑ์แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มเครื่องมากขึ้นค่ะ
อืม
ก็ในส่วนของการบรรจุเนี่ยก็จะมีพนักงานคนแรกในการบรรจุใส่นมเข้าไปในขวด ให้ครบที่ปริมาตรที่เรากำหนดที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ด้วยความจริงพอเราแพ็คแมงนวลอาจจะมีบ้างที่น้ำหนักไม่ถึงอาจจะเกินบ้าง ก็จะมีพนักงานคนที่สองในการที่จะต้องชั่งตวงเพื่อที่จะดูว่าน้ำหนักตามปริมาตรที่เรากำหนดหรือเปล่าค่ะ แล้วก็มาในส่วนของการที่พนักงานต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการปิดฝาปิดฝาบรรจุแล้วก็อีกคนก็คือจดมีการจดบันทึกแล้วก็จัดเก็บค่ะ
อืมค่ะ อืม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 
ใช่ค่ะ จากที่เรา process บรรจุอะไรก็คือทั้งหมดก็คือเราจะออกมาในรูปแบบของการบรรจุอยู่ใน
อืม
packaging ที่ปลอดภัยสะอาดแล้วก็พร้อมดื่มค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของบรรจุภัณฑ์นะคะ ตอนนี้เราจะมีอยู่ประมาณจริงๆเรามีวางขายในท้องตลาดทั่วไปอะค่ะ จะมีขนาดที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร
อืมค่ะ
กับในขนาดหนึ่ง หนึ่งลิตรนะคะ แต่ว่าเอ่อคือจะเห็นได้ว่าจะมีลูกค้าที่อาจจะตอบโจทย์ในส่วนของเขาอยากได้นมเรา แต่ว่าเขาอยากได้ในปริมาตรเยอะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ทำในรูปแบบของ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้ อันนี้จะเป็นลูกค้าออเดอร์พิเศษนะคะ
อืมอืม ค่ะ
สินค้าตอนนี้ค่ะ เราจะมีที่เป็นรส original มีรสอินทผลัมนะคะ แล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตค่ะ
อืม เออก็คือหลังจากนั้นก็จะนำไปจำหน่ายต่อ
ใส่มาก ใช่ใช่ใช่
อือฮึ ส่วนใหญ่ที่นำไปจำหน่ายเนี่ยค่ะไปส่งตามไหนตามที่ไหนบ้างคะ
อ่าตอนนี้ค่ะก็คือมีส่งอยู่อ่าสามสามจังหวัดแล้วก็กับตัวหาดใหญ่ที่ที่มีส่งค่ะก็จะเป็นทั้งตัวนมและไอศกรีมนมนี่ก็คือผลิตเสร็จก็คือส่งมอบให้ลูกค้าเลยค่ะ
ใช่ใช่
อืม แสดงว่าก็สดใหม่
ใช่ใช่